สวัสดีครับ ผมอุดรโอซีเบต้าหนึ่งในทีมงาน เซเว่นฮันเดรด Plakad Team ลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่พรคนสวยๆครับ วันนี้มาเปิดประมูลนะครับ กับดาวเสาร์ซุปเปอร์เรดทรงสวยๆครับ ดาวกระจายขนาด หนึ่งจุดห้า ค่อนไป หนึ่งจุดหก แล้วนะครับ ปลาตัวนี้มาจากบ้านอาจารย์น้อยนะครับ นครสวรรค์เขื่อนแม่วงครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน เปิดที่ หนึ่งร้อย บาทครับ บิดเท่าไหร่ก็ได้ลงท้ายด้วยศูนย์ หากเพื่อนๆแชร์ไปที่หน้า เฟซบุ๊ก เป็นแบบสาธารณะ อุดรโอซีเบต้าจะจัดหาตัวเมียสมน้ำสมเนื้อให้ไปเลย ไปทำเป็นจำนวนครับ กับดาวเสาร์ซุปเปอร์เรดทรงสวยๆอย่างนี้ครับ หาที่ไหนไม่มีแล้วครับ ตอนนี้อุดรโอซีเบต้าภูมิใจเสนอให้กับเพื่อนๆ ใส่ราคามาเลยนะครับ ปิดวันที่ สิบเจ็ด นะครับ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือ สามทุ่มนะครับ ต่อเนื่อง สาม นาทีนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ